สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะวันที่ 16 นะคะ เดือน 7 พ.ศ. 2564 นะคะ มาพบกับลูกเต๋านะคะ เซลล์ภูทรจากโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ทางโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานะคะ ก็ต้องแบบยอมรับเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะก็เป็นห่วงทุกคนนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็อยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะคะ ของเรานะคะมีบริการจัดส่งนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไรนะคะ เพียงแค่ลูกค้านะคะ คุยรายละเอียดนะคะ สนใจรถรุ่นไหนอยากซื้อรถคันไหนนะคะ โทรปรึกษาได้กฤษฎากู๊ดคาร์ของเรามีคำตอบและเป็นที่ปรึกษาให้นะคะอ่ะส่วนวันนี้ก็เป็นวันหวยออกเนาะหลายๆคนก็กำลังลุ้นหวยอยู่บางคนก็ work from home เนาะพักทำงานอยู่ที่บ้าน บางคนก็ยังไปทำงานอยู่สำหรับคนที่กำลังเดินทางไปทำงาน หรือว่าคนที่ต้องเดินทางไปทำงานที่ไม่ได้พักนะคะ ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ พกแมสพกน้ำยาแอลกอฮอล์นะคะ ไปที่ไหนนะก็ฉีดพ่นนะคะฆ่าเชื้อเนาะเพราะว่าเชื้อโรคอยู่เยอะมากนะคะกฤษฎากู๊ดคาร์ของเราก็เหมือนกันนะไม่ว่าจะเอารถไปให้ลูกค้าดูหรือว่าลูกค้าจะเข้ามาดูรถเราก็จะมีการฉีดพ่นฆ่าเชื้อก่อนเหมือนกันทุกคันนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เพราะเชื้อโรคมันอยู่ทุกจุดเลยในประเทศเลยตอนนี้ทั่วโลกเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะเต่ามากับวันหวยออกนะคะ ไม่ได้มาให้หวยเอ้ามีคนดูอยู่เอา3ตัวตรงเลยตรงนี้นะ694ไม่ได้มาให้หวย นะคะ แต่มีรถสวยๆมาแนะนำนะคะ ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ หลายๆคนกำลังมองหาอาชีพเสริม หรือว่าหลายๆคนกำลังมีการเปลี่ยนงานใหม่ เพราะว่าบางบริษัทได้ทำการยุบไปปิดไปอย่างแคมป์คนงานอย่างเงี้ย บางแคมป์คือยุบไปพนักงานตกงานไม่มีที่ทำงานบางคนก็กลับต่างจังหวัดบางคนก็กักตัวก่อนนะคะ แต่ใครที่กำลังมองหาอาชีพอยู่เต่าแนะนำอาชีพที่ ลูกค้าไม่มีทางตกงานแน่นอนนะคะ นั่นคืออาชีพขนส่งนะคะ หรือโลจิสติกนะคะ หรือไม่ transport นะคะ อาชีพขนส่งเป็นอาชีพที่ไม่มีทางตกงานแน่นอนนะคะ ถ้าคุณไม่ติดโควิด คุณไม่ได้พักแน่นอนนะคะ เพราะอาชีพนี้นะคะ เป็นอาชีพที่ ระบบออนไลน์นะคะ ระบบออนไลน์ที่คุณจะต้องขนส่งนะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไรนะคะ เพียงคุณอยู่ที่บ้านคุณ CF ของคุณทัก ไป โอนเงินปุ๊บของมาปั๊บเดี๋ยวนี้เร็วมากนะคะ บางบริษัทแค่วันเดียวคุณได้สินค้าเลยนะคะอ่ะคุณเต่ามาพูดอะไร <laughs> บางคนคิดว่าคุณเต๋ามาพูดอะไรมาแนะนำนะคะรถที่จะไปให้ลูกค้าทำอาชีพนะคะนั่นคือรถกระบะเชิงพาณิชย์นั่นเองนะคะรถกระบะเชิงพาณิชย์สำหรับเต๋านะคะวันนี้ที่เต๋ามาแนะนำนะคะเป็นรถกระบะหัวเดียวนะหรือว่าลูกค้าอยากจะได้เป็นรถกระบะที่มีหลังคาด้วยนะคะความสูงเท่าไหร่นะคะแนะนำเข้ามานะคะบางคนอยากได้ความสูงเมตร60เมตร82เมตร10นะคะแต่สำหรับวันนี้เอามาหัวแบบอย่างแบบได้เฉพาะหัวเลยเพื่อให้ลูกค้า คือความต้องการของลูกค้าไม่เหมือนกันบางที่ใช้ความสูงเมตร60บางที่ใช้ความสูงเมตร82เมตร10นะคะสำหรับใครที่ กำลังมองหารถจะไปวิ่งร่วมนะคะทักเต่าเข้ามาเลยหรือว่ากดไลค์กดแชร์นะคะกดเข้าไปนะคะ ใครที่ยังไม่มีงาน แนะนำนะมันจะมีเพจแนะนำงานนะแนะนำดูดีๆนิดนึงแต่เป็นเพจแนะนำงานคุณเข้าไปได้เลยนะคะแนะนำรถที่จะไปวิ่งงานนะวิ่งงานวิ่งร่วมวิ่งขนส่งนะคะคุณเข้าไปศึกษาข้อมูลก่อนอย่าเพิ่งซื้อรถกระเต๋าศึกษาเสร็จคุณค่อยมาดูรถว่าคุณต้องการรถปีอะไรรถปีใหม่แค่ไหนที่จะไปวิ่งนะคะไปวิ่งร่วมไปวิ่งขนส่งนะเพราะว่าของเต๋ามีทั้งรถปีเก่าปีใหม่เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2016 เลยนะคะจนถึงปี 2021 นะคะใครต้องการปีแบบไหนสเปคตู้แบบไหนยี่ห้อรถอะไรความสูงเท่าไหร่ต้องใช้หลังคาแบบไหน cargo box สแตนเลสอลูมิเนียมหรือว่าบางคนใช้เป็นตู้คอกนะคะตู้คอกเป็นยังไงตู้คอกก็คือตู้ที่มีบาร์ ตู้คอกคือตู้ที่มีบาร์ตู้ที่เป็นเหล็กกั้นนะคะ อันนั้นคือคอกเอาไปวิ่งอะไรผลไม้ เอาไปวิ่งอะไรวิ่งรับซื้อของเก่าเอาไปวิ่ง ขายผลไม้รับซื้อของเก่าเอาไปวิ่งขนอะไรก็ตามแต่ที่ว่าไม่จำเป็นต้องใช้หลังคาตู้คอกเต่าก็มีเหมือนกันหรือใครต้องการแบบสเปคที่เป็นแค่หัวก็ได้เอาไปใส่ตู้เองนะวันนี้เต่าก็มีมาแนะนำอยู่2คันเนาะ อ่ะก่อนอื่นนะคะก่อนที่จะไปเข้าเรื่องก่อนนะคะวันนี้จะพาคุยไม่เยอะนะเพราะว่าเต่าจะแนะนำเป็นอาชีพที่ว่าทุกคนหาเลี้ยงกันได้ทั้งครอบครัวเท่านั้นเองนะคะก็แนะนำกัน2คัน2รุ่นนะคะอ่ะก่อนที่จะไปถึงตัวรถก็แนะนำเส้นทางก่อนนะคะโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานะคะตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะคะกาญจนาภิเษกนะคะมียาวเลยไปถึงตลิ่งชันยาวไปถึงบางบัวทองเลยไปจนถึงเกือบถึงปทุมนะคะแล้วก็ยาวไปจนถึงพระราม2โชว์รูมของเต๋าจะอยู่ใกล้ๆกับเดอะมอลล์บางแคถ้ามาจากพระราม2โชว์รูมจะอยู่ซ้ายมือก่อนถึงเดอะมอลล์บางแควิ่งคู่ขนานมาอย่างเดียวเลยตรงมาเรื่อยๆจะเจอศาลเจ้าพ่อเสือองค์ใหญ่ๆเลยศาลเจ้าพ่อเสือมานิดนึงชิดซ้ายเข้าโชว์รูมได้เลยนะคะอ่ะถ้ามาจากฝั่งตลิ่งชันบางบัวทองนะคะมาจากสายเหนือสายอีสาน มุ่งหน้าเข้าเดอะมอลล์บางแคนะคะ มุ่งหน้าเข้าเดอะมอลล์บางแคแต่ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเข้าเดอะมอลล์บางแคตรงมาเรื่อยๆจะเจอ สะพานสูงนะคะสะพานสูงสะพานโค้งเลย พอลงจากสะพานนะคะ ลูกค้าออกคู่ขนานตรงมาเรื่อยๆ จะเจอยูเทิร์นเกลือกม้า ลูกค้า กลับรถเลย กลับรถชิดซ้ายเข้าโชว์รูมได้เลยนะคะ ง่ายๆจำไม่ยากใครมาไม่ถูกก็สามารถเข้าไปที่ Google พิมพ์คำว่ากฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ไปดู location นะ หรือว่าถ้าใครนะคะ มาไม่ถูกจริงๆ โทรหาเต่าได้เลยเบอร์ส่วนตัว 0811550400 0811550400 เบอร์ส่วนตัวลูกเต๋านะคะ member add ไลน์หรือเบอร์สำรอง 0832222203 member นะคะ ทักเข้าไปหาแอดมินก่อนก็ได้นะคะ ว่าอยากดูรถอะไรหรือว่าจะปรึกษาก่อนหรือโทรหาเต่าได้โดยตรงเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูย้อนหลังนะคะ ย้อนหลังไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าย้อนหลังของอาจจะไม่ได้คือได้ไลฟ์สดแบบนี้ อันนี้คือดูไลฟ์สดนะคะ อาจจะดูย้อนหลังนะคะ ก็ของ YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากได้รถอะไรต้องการอะไรก็สามารถทักถามเต่าได้ว่ารถยังอยู่ไหมคะ รุ่นนี้รุ่นนี้นะคะ แต่สำหรับรถหัวเดียวนะคะ หรือว่ารถกระบะเชิงพาณิชย์เรามีให้ลูกค้าเลือกมากกว่า300 คันนะคะ เรามีให้เลือกมากกว่า 300 คัน ถ้า 2 คันนี้ขายไปเราก็ยังมีรถใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆ มาเติมเรื่อยๆนะคะ เราเน้นเติมกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ รถอะไรที่ขาดเราจะมีเติมมาเรื่อยๆนะอ่ะ ฉะนั้นคุณลูกค้าขาคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์ให้เต๋าหน่อยนะ กดไลค์กดแชร์ให้เต๋าหน่อยนะอ่ะมาฟังโปรโมชั่นดีๆสำหรับไลฟ์สดของเต๋าวันนี้นะคะ โปรโมชั่นซื้อรถวันนี้ผ่อนอีกทีนึง ใช้ฟรี60 วัน ใช้ฟรี 60 วัน ซื้อรถวันนี้ผ่อนอีกทีหนึ่งนู่นเลย ลูกค้าขาลอยกระทง ขับฟรีถึงลอยกระทงนะ ขับฟรีถึงลอยกระทงมาซื้อกันได้เลยนะคะ ซื้อไปจอดไว้ก่อนก็ได้ถ้าไม่ได้ใช้หรือว่าคุณซื้อไปนะคะ คุณเอาไปหางานวิ่งหางานก่อนอย่าเพิ่งออกจากงาน เต่าแนะนำเลยนะ ถ้าใครจะมองหาอาชีพใหม่นะคะ อย่าเพิ่งออกจากงานนะคะ เพราะว่าคุณต้องใช้งานที่เก่านะคะ เพื่อออกหนังสือรับรองเงินเดือนอยู่นะคะ ตอนนี้เห็นแบบโปรโมชั่นดีๆของเต่าแล้วอุ๊ยลาออกเลยดีกว่า ไปซื้อรถกับคุณเต่าเลยอย่าพึ่งนะคะ อย่าพึ่งลาออก ให้เขาออกเอกสารหนังสือรับรองบริษัทให้ก่อนนะ เพื่อตรวจสอบบริษัทเดิมก่อนว่าคุณทำงานที่นี่จริงทำมากี่ปีเงินเดือนเท่านั้นเท่านี้นะคะ และ ที่สำคัญวันนี้นะคะ ที่เต่าจะมาแนะนำอาชีพนะคะ อาชีพที่ลูกค้าบอกว่าไปที่ไหนก็ซื้อไม่ได้นะคะ อาชีพที่ลูกค้าบอกว่าไปที่ไหนคนก็บอกว่าไม่ได้หรอกอาชีพนี้นะคะ นั่นก็คืออาชีพ ขนส่งนะขนส่งอะไรปกติขนส่งอะไรก็ซื้อได้ทั้งนั้นอะนะปกติขนส่งอะไรซื้อได้ แต่เต่าเชื่อว่าอาชีพนี้ที่ไหนก็ไม่รับนะคะ ขับแกร็บฟู้ด ขับ GrabFood อาชีพขับรถ คุณเห็นไหมขับมอไซค์ส่งของตามบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นเคอรี่ไม่ว่าจะเป็น GrabFood ที่ทำงานที่ไม่ได้เป็นอาชีพประจำนะคะที่ไม่ได้เป็นพนักงานประจำนะคะที่เป็นพนักงานที่ดูทางโทรศัพท์อ่ะมีลูกค้ามาแจ้งเตือนมาอ่ะขนส่งที่นี่ที่นี่ไปและวิ่งไปแล้วไปส่งของนะคะอาชีพ GrabFood มีอะไรบ้างนะนุที่เขาส่งกัน LINE MAN GrabFood ฮอลลีอะไรนะ
แพนด้า
foodpanda แล้วก็
โปรเจกต์โรบินฮูด
โรบินฮูดโอ้โห หลายๆอาชีพเลยไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ชมพูแบรนด์เหลืองแบรนด์ส้มแบรนด์ สีเขียวนะคะ LINE MAN GrabFood foodpanda อาชีพเหล่านี้ลูกค้าที่ทำอาชีพเหล่านี้โทรหาเต๋าเลย 0811550400 อยากได้รถสักคันหนึ่งไปวิ่งงานที่มันได้เงินเยอะกว่านั้นนะคะปกติงานจะเงินจะไม่เยอะนะคะแต่ถ้าคุณทำอาชีพเหล่านี้นะคะ GrabFood foodpanda LINE MAN นะคะเคอรี่หรืออะไรก็ตามที่คุณทำอยู่เล็กๆนะคะคุณสามารถซื้อรถใหญ่ๆได้เป็นเจ้าของรถได้นะวันนี้เต๋าเปิดโอกาสให้แล้วสำหรับลูกค้าที่อาชีพเหล่านี้นะคะเข้ามาหาเต๋าได้เลยจัดไฟแนนซ์ผ่าน 100% นะคะออกรถง่ายได้รถเร็วนะคะกว่าจะเป็นหนี้ก็3เดือนนะกว่าจะเป็นหนี้ก็3เดือนคุณได้เป็นหนี้แน่นอนนะคะแล้วคุณได้เป็นเจ้าของรถนะคะไม่ต้องไปอาศัยขับรถเขาไม่ต้องไปยืมรถเพื่อนมาวิ่งนะคะคุณโทรคุยได้เลยนะคะลูกค้าขาโทรคุยกับเต๋าได้เลยนะคะอาชีพเหล่านี้เนาะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวขอแชร์นิดนึงนะคะสวัสดีค่ะรถสวยค่ะคุณชมพูเดี๋ยวนะ เตาขออนุญาตแชร์หน่อยนะคะคุณธนากรเจ้าไปเลยครับแนะนำช่องทางหาเงินค่ะใช่ค่ะดอกเบี้ยรถกระบะแพงไหมครับไม่แพงค่ะดอกเบี้ยรถกระบะเท่าเก๋งเลยค่ะ 1.99 ดอกเบี้ย 1.99 เท่าเก๋งนะคะลูกค้าขาคุณวรรณชัยนาวาร่าสวยมากครับใช่แล้วค่ะคันนี้ไม่แค่ 18,000 โลนะคะรถสวยสภาพป้ายแดงนะคะคุณซืนวานผ่อนเดือนเท่าไหร่คะเริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 ต้นๆเริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ 6,000 ต้นๆคุณดิวสวัสดีครับขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาดูนะคะสำหรับโปรโมชั่นของเต๋าวันนี้ไม่ได้เป็นแค่โปรโมชั่นอย่างเดียวนะคะเต๋าแนะนำอาชีพให้ลูกค้าด้วย GrabFood LINE MAN นะคะโรบินฮูดทุกอย่างนะคะลูกค้าที่ทำเกี่ยวกับขนส่งนะคะทำอาชีพขนส่งขับมอไซค์นะคะขับมอไซค์รับจ้างส่งของนะคะได้ทุกอาชีพเลยเต๋าจัดให้ทุกอาชีพนะคะอ่ะมาเริ่มต้นคันแรกก่อนใครสนใจรถกระบะหัวเดียวยี่ห้อนิสสันนะคะไมล์น้อยสภาพป้ายแดงเป็น Nissan Navara NP 300 ปี 2018 คันนี้ราคาเบามากนะคะเบากว่าปุยนุ่นนะคะราคาเพียงแค่ 389,000 บาท ลูกค้าขาคันนี้นะคะ สภาพสวยใหม่เหมือนป้ายแดงเลขไมล์น้อยนะคะ สภาพสวยใหม่เหมือนป้ายแดงเลขไมล์น้อยมาพร้อมกับโฉมปัจจุบันเลยนะคะโฉมปัจจุบันของเขาเป็นยังไงเป็นอย่างนี้ค่ะ สภาพสวยกิฟเลยนะคะ ราคา 389,000 บาท จัดเต็มฟรีดาวน์จัดได้ทุกอาชีพ จัดไฟแนนซ์15 นาทีผ่าน ออกรถเลยขับฟรี 60 วัน ออกรถเลยขับฟรี 60 วันสีขาวสวยกิฟแบบนี้นะคะโฉมไม่ตกเทรนนะคะ เป็นโฉมใหม่โฉมปัจจุบันเลยเนาะมาพร้อมกับล้ออัลลอยนะคะ สภาพกิฟเลยนะคะ ยางใหม่ มาพร้อมกับล้ออัลลอยสภาพกิฟยางใหม่เครื่องเป็นเครื่อง VGS Turbo เครื่อง 2.5 DTI นะคะ รุ่นนี้ประหยัดน้ำมันนะคะ รุ่นนี้ประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวถัง body ระบบ safety สูงมากนะคะ safety สูงยังไงคุณขารถใหม่ๆนะคะ วิวัฒนาการมันเริ่มต้นที่จะ ดียิ่งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ตัวถัง body แข็งหนาทนทานนะคะ รับประกันได้เลยเวลาวิ่งนะคะ ลูกค้าตัวนี้เกาะถนนแน่นอนระบบ safety คุณไม่ว่าจะขับเฉี่ยวชนอะไรนะคะ ไม่มียุบง่ายๆนะ ตัวถัง body แข็งจริงนะคะ ตัวนี้เครื่อง VGS นะคะเทอร์โบ 2.5 DTI นะคะ ตัวนี้เครื่องตัวใหม่แล้วเนาะ Nissan Navara นะคะ ของเขาจะมีความพิเศษตรงนี้นะคะ จะมีความพิเศษตรงนี้เขาจะมีที่เหยียบขึ้นสำหรับขึ้นรถกระบะปกติรถกระบะจะมีแค่ข้าง ตรงท้ายนะ แต่สำหรับ Nissan Navara เขาจะมีที่ให้เหยียบตรงนี้ด้วยนะคะ นี่เอาไว้ขึ้นลงนะคะ สะดวกสบายเนาะโอ้โห สภาพสวยขนาดนี้แล้วที่สำคัญเลขไมล์อยู่แค่ 18,000 โลเอง 18,000 โลโอ้ใช้ยังไงใช้ยังไงไม่รู้แต่รู้เลยว่าสภาพกิฟมากนะคะ การใช้งานของรถมือสองนะคะ ลูกค้าถ้าเลขไมล์น้อยนะคะ ถ้าเลขไมล์น้อยยืนยันถึงการใช้งานที่น้อยมาก รถไม่ใช้โซมไม่ได้วิ่งงานเยอะนะคะ แล้วตัวนี้ที่สำคัญ Nissan Navara คันนี้มาพร้อมกับล้อผ่าตัวนี้เลย ใครจะเอาไปวิ่งหนักวิ่งเบาบรรทุกหนักขนของเยอะๆนะคะ หรือว่าจะเอาไปใส่หลังคาก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นล้อผ่านะคะสำหรับรถที่ไปบรรทุกหนักจริงๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเสริมแหนบมาพร้อมเรียบร้อยลงเล่มทะเบียนจดถูกต้องทุกอย่างนะคะ ลงจดทะเบียนเชิงพาณิชย์หมดทุกอย่างเลยนะ สภาพสวยกิฟขนาดนี้และพร้อมขนาดนี้ในราคาเพียงแค่ 389,000 บาท 389,000 บาทสวยกิฟนะคะ สวยกิฟไม่มีใครแบบเทียบเท่าเลยตัวนี้ ได้ทั้งความสวยความอึดความทนนะคะ ได้ทั้งล้อผ่าได้ทั้งหน้าใหม่ได้ทั้งไมล์น้อยนะคะ คันนี้ถ้าไม่สวยนะคะ ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน ถ้าไม่สวยยินดีคืนเงินเต็มจำนวนมาแบบสภาพกิฟป้ายแดงเลยอ่ะมาดูท้ายกระบะกัน แม็กไลเนอร์นะคะแม็กไลเนอร์เขามาจากศูนย์นิสสันเลยเป็นแม็กไลเนอร์จากศูนย์นะคะสภาพใหม่กริบไม่มีริ้วรอยการขนย้ายนะคะเพราะว่ารถไม่เคยขนหนัก ไม่เคยใส่หลังคาไม่เคยทำอะไรเลยคันนี้นะคะไม่มีรูไม่มีอะไรเหมือนคนบางคันใส่หลังคามาเนาะมันก็จะมีตำหนินิดนึงแต่คันนี้ไม่มีนะคะลูกค้าที่จะเอาไปใส่หลังคานะคะลูกค้าที่จะซื้อพร้อมหลังคาลูกค้าสามารถกู้เผื่อหลังคาได้นะคะเพราะคันนี้กู้ได้เยอะนะคะคันนี้กู้ได้เยอะลูกค้าสามารถกู้เกินเผื่อหลังคาได้ใครอยากได้หลังคา2 เมตร 10ใครอยากได้หลังคาเมตรกว่าอยากได้หลังคาเท่าไหร่นะคะปรึกษาเต่าได้เลยเนาะอ่ะปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อนคันนี้มีคันเดียวนะเลขไมล์อยู่ที่ 18,000 โลไมล์น้อยมากนะ ดูสภาพก่อนนะคะให้ช่างภาพซูมให้ดูนะคะช่างกล้องของเราก็ซูมตัวเลขไปให้ลูกค้าหน่อยอ่ะซื้อไว้ก่อนก็ได้เลข3ตัวไม่ต้องกลับนะคะตัวนี้ โอ้โหสวยสวยสวย สวยจริงๆนะ Nissan Navara NP 300 นะคะ single cab ปี 2018 นะคะ มาอยู่ที่ 18,000 โล ได้ล้อผ่าล้อใหญ่นะคะ แถมเสริมแหนบมาเรียบร้อยนะคะ คันนี้สภาพสวยกริบดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 1.99 ดอกเบี้ยก็สวยนะคะ แถมได้ขับฟรี 60 วันอีกด้วย โอ้โห นี่ เห็นไหมสภาพกริบแค่ไหน Kitsadagoodcar ของเรานะคะ ไม่น้อยหน้าใครอยู่แล้วนะคะ รถทุกคันที่เข้ามาต้องคัดสภาพทุกคันนะคะ ต้องไม่มีคดีอาชญากรอาชญากรรม ไม่มีเฉี่ยวชนชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ไม่มีติดคดีติดอายัดติดความเร็วนะคะ รถทุกคันของเราผ่านการตรวจสอบนะคะ ทุกอย่างเนาะนี่ภายในใหม่กิฟเห็นไหมบอกแล้วว่าสภาพสวยกิฟเลย แล้ว Nissan Navara นะคะ ตัวใหม่รุ่นใหม่ของเขาจะเป็นหน้าจอแล้วนะเขาจะไม่ล้าหลังนะคะ นี่เห็นไหม เห็นไหมสภาพแบบขนาดนี้นะ นี่นะคะ ไม่ต้องไปแต่งเครื่องเสียงเพิ่มเลยนะ ไม่ต้องไปลงเครื่องเสียง ไม่ต้องไปลงอะไรเลยเนี่ยคือใช้ได้เลยนะ สภาพแบบนี้ใช้ได้เลย ลูกค้าขาใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสุดยอดเลยน้องเต๋าสวัสดีอาจารย์สนองของขันนะคะ สวัสดีค่ะ มีกล้องหลังด้วย เดี๋ยวให้ดู นี่ สตาร์ทชึก อันนี้ไม่ใช่เหงื่อนะ อันนี้ไม่ใช่เหงื่อนะ ไม่มีน้องนุ มีไหม
มีกล้องหลัง
มีกล้องหลังเนาะ
มันต้องเหยียบคลัตช์แล้วกดลงไปก่อนแล้วค่อยดันขวาสุด กดดันลงไป
อ๋อโอเคนะคะ มีกล้องหลังด้วยนี่ขนาดเป็นหัวเดียวนะคะ ลูกค้าขาอันนี้เต่าไม่ได้ส่งซิกกันนะแต่ปกติเต่าจะไม่รู้ว่ามันมีกล้องหลังนะแต่ว่าน้องช่างภาพบอกมีกล้องหลังด้วยพี่เต๋าขอโทษลูกค้าด้วยคันนี้ ไม่ใช่แค่ full option อย่างเดียวนะคะเป็นรถกระบะหัวเดียวที่มีกล้องหลังด้วยเห็นไหมว่าของเขามาแบบออปชั่นเต็มแค่ไหนเนาะ Nissan Navara NP 300ได้ครบเซ็ตขนาดนี้คุณไม่ต้องไปติดกล้องหลังให้ลูกน้องกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ จริงๆ เดี๋ยวต่อจะบอกนะว่า จริงๆแล้วนะคะจริงๆแล้วอ่ะรถหัวเดียวอ่ะปกตินะคะเขาจะไม่ได้ใส่ออปชั่นมาเต็มขนาดนี้แต่ด้วยว่าวิวัฒนาการซึ่งเขาเป็นตัวใหม่แล้วนะคะฉะนั้นออปชั่นอะไรที่มันเพิ่มเติมมานะคะแสดงว่านั่นเป็น ยี่ห้อของเขาซึ่งแบรนด์ของเขาเล็งเห็นว่ามันสำคัญนะคะคุณเอารถหัวเดียวไปวิ่งงานนะคะคุณไม่ต้องไปติดกล้องหลังเลยนะคะเพราะว่าบางคันเนี่ยจะต้องติด เนื่องจากมีหลังคามองไม่เห็นนะคะต้องติดกล้องหลังบางคันก็ติดเซ็นเซอร์นะคะแต่สำหรับ Nissan Navara คันนี้มันได้ full option มากแล้วได้รถปีใหม่แล้วได้ไมล์น้อยนะคะมีคันเดียวด้วยนะคะใครซื้อก่อนได้ก่อนใครจองก่อนได้ก่อนแล้วราคาถูกกว่าที่อื่นเยอะมากเลยนะคะราคา 389,000 บาทได้รถหัวเดียวที่ full option จัดเถอะค่ะนะคะจัดเถอะค่ะอยู่ต่างจังหวัดก็จัดได้ค่ะนะคะต่างจังหวัดก็จัดได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวปิดก่อน เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหน้านะรถสวยเดิมไม่ต้องดูอะไรเยอะดูแค่เลขไมล์เขา 18,000 โลไมล์ขนาดนี้คิดว่าเขาใช้ปีขนาดไหนรถปี 2018 19 20 21 ผ่านมาแล้ว 3 ปี 18,000 โลหาร 3 คุณคิดว่าเขาวิ่งปีละกี่กิโลแล้วออกมาหารเดือนนะคะวิ่งยังไม่ถึง100 โลเลยนะคะต่อเดือนยังไม่ถึง100 โลนะคะสภาพกิฟขนาดนี้แถมได้ล้อผ่าแถมได้ยางใหม่แถมได้ โอ้โหได้ทุกอย่างอ่ะนะได้ทุกอย่างเลยสำหรับคันนี้นี่หน้าตัวนี้ทะเบียนนี้เลยนะคะทะเบียนนี้เลยนะใครดูนาวาร่าคันนี้ทะเบียนนี้เลยราคา 389,000 บาท อ่ะมาดูเครื่อง 2,500 นะคะกำลังเครื่องดีเครื่อง common rail นะคะตัวนี้เป็นเครื่องเทอร์โบนะไม่ต้องห่วง ขับปุ๊ดปาดแน่นอนขับปุ๊ดปาดไม่พอแถมประหยัดน้ำมันด้วย นี่เห็นไหมเครื่องเขาสวยไหม เครื่องสวยมากๆเลยนะเพราะว่ารถเขาสภาพป้ายแดงนะ ใครซื้อรถนะคะกับกฤษฎากู๊ดคาร์ตอนนี้นะคะ มัดจำรถน้อยมากจองแค่700 บาท จองแค่700 บาทนะคะจะจองรถอะไรก็ตามแต่ไม่ว่ารถจะหลักหมื่นจนถึงรถหลัก10 ล้านจองไปแค่700 บาทพอนะคะเป็นโปรโมชั่น เป็นโปรโมชั่นเดือน 7นะคะเป็นโปรโมชั่นเดือน 7 จองแค่700 บาท บางที่บอกจอง 2,000 3,000 ไม่ค่ะของเราจองแค่700 บาทเนาะ ปิดไว้ก่อน เห็นไหมแข็งแรงทนทานนะ Nissan Navara ช่วงล่างแน่นตัวถัง body แข็งนะคะประหยัดน้ำมันเครื่องเทอร์โบพุ่งกำลังขับเคลื่อนดีโอ้โหดีทุกอย่างเลยนะ Navara NP 300 ปี 2018 ตัวนี้ ราคาเพียง 389,000 บาทจัดเต็มฟรีดาวน์ขับฟรี 60 วันนะคะจอง 700 บาทดอกเบี้ย 1.99 โปรโมชั่นนี้กฤษฎากู๊ดคาร์เท่านั้นเนาะ โห ใครสนใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์เรามีช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น LINE นะคะไม่ว่าจะเป็น Instagram IG อันเดียวกัน <laughs> ไม่ว่าจะเป็น Twitter นะคะ LINE TikTok นะคะหรือ TikTok นะคะหรือเพจกฤษฎากู๊ดคาร์และที่สำคัญนะคะช่อง YouTube Channel นะคะช่อง YouTube Channel นะคะกฤษฎากู๊ดคาร์ YouTube Channel อันนี้คือบอกว่า ไปทั่วประเทศเลยทั่วโลกเลยนะคะต่างประเทศก็ซื้อได้นะคะใครคลิกเข้าไปที่กฤษฎากู๊ดคาร์ของเราเห็นหมดเลยนะคะว่าเราไลฟ์สดรถอะไรบ้างนะอย่าลืมนะอย่าลืมไป Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะใน YouTube Channel นะคะอ่ะแล้วก็มาอีกหนึ่งคัน คันนี้ไม่พูดเยอะเจ็บคอพูดเยอะก็เท่านั้นตัวนี้บอกเลยเพราะของมันดีจริงๆของดีอยู่แล้วไม่ต้องพูดสำหรับรถ Toyota Revo คันนี้กระบะหัวเดียว มีให้เลือกมากกว่า 20 คันจะซื้อกี่คันก็ได้อะมาคนเดียวซื้อ 5 คันก็ได้ใครอยากซื้อกี่คันก็ซื้อนะ ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะคะลูกค้าขาตัวนี้เป็นตัวอย่าง Toyota Revo ปี 2016 ราคา เริ่มต้น 349,000 บาท ราคาเริ่มต้น 349,000 บาทจัดเต็มฟรีดาวจัดเหลือเผื่อหลังคาจัดเท่าไหร่ก็ได้ราคาเริ่มต้น 349,000 บาทนะคะราคานี้ผ่อนอยู่ที่ 6,800 บาท ผ่อนอยู่ที่ 6,800 บาทผ่อนเบามากนะหรือใครอยากได้หลังคาสูงกี่เมตรก็แจ้งเต่ามาราคาเริ่มต้น 349นะคะเริ่มต้น 349 แล้วหลังคาของใหม่นะคะไม่ได้ไปซื้อของมือสองไม่ได้ไปซื้อของตาม ขายวางขายตามแบบท้องถิ่นอะไรอย่างนั้นนะไม่ใช่นะ หลังคาใหม่เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะหลังคามีตั้งแต่เมตร80เมตร90 2เมตร10นะเป็นหลังคาอลูมิเนียมสแตนเลสนะคะใครจะเอาแบบมีหลังคาก็ได้ใครจะเอาแบบไม่มีหลังคาก็เอาราคาถูกๆไปเลย 349,000 บาทปี 2016และที่สำคัญนะคะไม่ใช่มีแค่หลังคาสแตนเลสนะคะเรายังมีหลังคาตู้ cargo box ความสูงตั้งแต่เมตร60จนถึง2เมตร10นะคะตั้งแต่เมตร60จนถึง2เมตร10เป็นตู้ cargo box อย่างดีสภาพสวยปี 2019 อันนั้นก็จัดเต็มฟรีดาวน์ได้หมดเลยนะใครอยากได้รถไปวิ่งร่วมใครอยากได้รถไปวิ่งขนส่งจะวิ่งอะไรก็ตามแต่ Lazada Kerry วิ่งอะไรก็ได้นะคะหรือจะเอาเข้าร่วมคลังสินค้าก็ได้นะเต๋ามีรถให้เลือกมากกว่า300คัน อันนี้เอาไปก่อนเลย 349,000 บาทผ่อนอยู่ที่ 6,800 บาทผ่อนได้นานสุด 84 เดือนนะคะแล้วก็ขับฟรี 60 วันเหมือนกันเลยทั้งนิสสันแล้วก็โตโยต้ารีโว นี่ไงบอกแล้วว่าวันนี้ที่เต่ามานะใครที่ฟังเต่าตั้งแต่แรกจะรู้เลยว่าเต่ามีอาชีพมาแนะนำให้นะ อาชีพที่คนไม่ยอมอาชีพที่ไฟแนนซ์หรือว่าเต็นท์อื่นๆไม่ยอมรับอย่างอาชีพ Grab LINE MAN อย่างเงี้ยไม่มีใครจัดนะคะ ไม่มีใครจัด ใครรู้ตัวว่าอาชีพนี้แล้วอยากมีรถขับใครรู้ตัวว่าอาชีพนี้แล้วอยากจะ ขยับตัวเองขึ้นไปจากขับมอไซค์ส่งของอยากจะขับรถกระบะส่งของบ้าง อยากจะได้เงินเยอะกว่าเดิมนะเที่ยวหนึ่งนะคะลูกค้าเต๋าเอาไปวิ่งนะเที่ยวหนึ่งอ่ะประมาณ 3-4 พันนะเที่ยวหนึ่งอาจจะใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงวันหนึ่ง 3-4 พันก็ได้นะคะอยู่ที่งานอยู่ที่เราไปวิ่งว่าเราวิ่งงานอะไรงานหนัก เงินก็เยอะงานเบาเงินก็น้อยวันหนึ่งคุณอยากวิ่ง2 ชั่วโมงคุณก็อาจจะได้วันละพันกว่าบาทวันหนึ่งคุณวิ่ง 4-5 ชั่วโมงคุณก็อาจจะได้วันละ 4-5 พันแล้วแต่งานที่คุณจะวิ่งมีทั้งแบบคลังสินค้ามีทั้งแบบขนส่งเอกชนนะคะหรือว่า Grab Kerry หรืออะไรก็ตามแต่ที่วิ่งของใหญ่ๆนะคะถ้าเราขับมอไซค์แล้วเราอยากเป็นเจ้าของรถใหญ่เราเข้ามาเลยนะคะโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์เราเปิดรับอาชีพ Grab Food Grab Bike LINE MAN อาชีพขนส่งที่เอามอไซค์ขับวิ่งอ่ะได้ทุกอาชีพนะใคร สงสัยนะคะโทรหาเต่า 0811550400 โทรได้เลยนะ สำหรับวันนี้ ไม่มีคนคุยใช่ไหมอยากคุยข้างหลัง ใครที่จะคุยหลังไมค์นะ อย่าลืมเมมเบอร์เต๋านะคะ add ไลน์เข้ามานะ โทรมาปรึกษากันก่อนก็ได้นะ เสียงอาจจะดุหน่อยนะคะ แต่ความจริงใจล้ำเลิศมากนะคะ เรานะคะ เราเน้นตรงลูกค้าเอาไปทำมาหากินนะคะ เราเน้นตรงเราได้ออกรถ เอกสารชัดเจน เอกสารครบนะคะ 15 นาทีรู้ผล เอกสารครบ 15 นาทีรู้ผลนะคะ การใช้เงินออกรถใช้ดาวเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะ ส่วนลูกค้าจะวิ่งรถอะไรอยากได้รถอะไรรถตู้รถกระบะรถเก๋งหรือรถอะไร ได้ทุกรถนะคะ อยากได้รถต้องได้รถนะคะ โทรหาเต่าได้เลยเนาะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ เต่าต้องขอลาไปก่อน ฝากโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe ในช่อง YouTube Channel ฝากกดไปให้หมดเลยนะ กดไปลงอะไรก็ได้สำหรับกฤษฎากู๊ดคาร์ฝากแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เรา แล้วก็สุดท้ายนี้เต่าก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นโควิดไปได้ดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ใครสนใจรถยนต์มือสองนะคะ อย่าลืมนะคะ เบอร์โทรเต๋า 0811550400 อ่ะสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ